สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Panoksa พาซิ่งยูฮู ยูฮู เห็นแดดๆอย่างนี้ไม่ได้ร้อนนะคะ เย็นๆด้วยซ้ำวันนี้เราไปเดินป่ากันค่ะ กับคุณลุงเก้ากิโลค่ะสู้ไหมสู้ๆสวัสดีค่ะคุณอ้วน
สวัสดีครับ
ไปไหนคะวันนี้ ไปไหนคะ
Jägersburger Weiher. Eine Runde, neun Kilometer.
หน่อยกิโลเมตรเธอ หนึ่งรอบเบาๆเก้ากิโลเมตรนะคะ คุณมาตินสู้ไหมคะ สู้ๆ <laughs> ไปไป <laughs> สะพานรักษาศีล คุณลุง คุณลุงไปว่ายน้ำเหรอคะ หนาว คุณลุงยิ้มหวานหน่อยค่ะ เงียบโอ้ยหล่อมาก ตามคุณลุงคุณลุงอย่าโดดคุณลุง คุณลุงทำอะไรคะดูวิวเหรอคะ อ้าวไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ทางจะแคบไปไหนนี่ ผึ้งน้อย กินน้ำหวานเหรอ ไปไหนอ้าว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 
Hummeln.
อ๋ออ๋อไม่ใช่ผึ้งแตนนั่นเองค่ะตัวใหญ่กว่า กินเป็ดไหมคุณลุง เป็ดกินหญ้า กลับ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  ป้าจะไปไหน กินข้าวป้าป้าหิวข้าวแล้วใช่ไหม โอ้ยหิวหิวเร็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 ว หิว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  เดี๋ยวเราจะไปกินกันร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ
Veggie Burger เบอร์เกอร์ผัก เบอร์เกอร์ผัก เบอร์เกอร์ผัก
Bon Appetit.
Bon Appetit มาม่า
และนี่ไส้กรอกหมูของป้าเอง ลุย ป้าและคุณตินตินจะเริ่มต้นด้วยการเดิน burn ออกไปสักเล็กน้อย สองร้อยถึงสามร้อย แคลเท่านั้นล่ะค่ะ ส่วนเวลากินนั้นเราจะเอาเข้าไปมากกว่าที่เราเอาออกนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อย่าลืมตามรอยป้าและลุง เดินและกินค่ะ โลกนี้ช่างน่าอยู่จริงๆเพื่อนๆว่าจริงไหมคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่ง ยูฮู ขอบคุณค่ะ